สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวธาตุลมนะคะ ในรายปักษ์ระหว่างที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2562 นะคะ ชาวธาตุลมก็จะมีชาวราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุมนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมทั่วไปเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามารับฟังรับชมทั้งสมาชิกคนเก่าคนใหม่แล้วก็ชาวส่องด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์คำติชมต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอแจ้งให้ทราบสำหรับการงดดูดวงส่วนตัวนะคะ เนื่องด้วยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วก็ระบบช่องท้องนะคะ จึงขอขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยที่ไลน์เข้ามาทักถาม แล้วก็แสดงความห่วงใยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ถ้ายังไง แม่หมอแข็งแรงดีแล้วหรือว่ารักษาสุขภาพดีขึ้นก็ จะรับดูดวงส่วนตัว ในครั้งถัดไปนะคะ ก็จะแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปนะคะยังไงก็ ขอบพระคุณสำหรับความห่วงใยนะคะ ก็จะพยายามรักษาร่างกายตัวเองให้แข็งแรงเอาไว้ก่อนนะคะ แต่แม่หมอก็ยังจะทำ YouTube เพื่อเป็นการกุศลต่อไปนะคะ เราจะไม่ทิ้งกันแล้วก็ทุกคนเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ แบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันตลอดไปนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมในเดือนนี้ในครึ่งเดือนนี้ ระหว่างที่ 1 ถึง 15 เมษายนจะเป็นเช่นไรนะคะ ความรักของชาวธาตุลมและก็ชาวธาตุต่างๆนะคะ เราก็มาดูกันซิไพ่พื้นฐานคุณได้อะไรนะคะ มองจากภาพไพ่อะชาวธาตุลมนะคะ ตัวตนของคุณน่ะ คุณมีเป้าหมายมีความรักที่ดีนะ มีความคิดที่อยากจะมีคู่มีครอบครัวที่ดีเลย แต่ก็บอกได้เลยนะ คนรักของคุณค่อนข้างนิ่งเงียบ และสำหรับบางคนคล้ายๆเคยอกหักผิดหวังแล้วก็มีความเสียใจนะ อาจจะเกิดจากตัวคุณเองหรือไม่ก็คนรัก เพราะว่าทำให้คุณทุกข์เครียด เพราะว่ามีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นน่ะ เพราะว่ามองจากภาพไพ่แล้วไม่ค่อยมีความสุขเลย ความรักของชาวธาตุลมนะคะ อยู่แบบโดดเดี่ยวอ่ะ มีความอ้างว้าง คล้ายๆว่า มีความผิดหวัง แล้วก็ความหวังความฝันของคุณที่อยากจะมีคู่มีครอบครัวมีความรักที่ดีนั้น มองจากความรักความสัมพันธ์แล้วค่อนข้างลดหลั่นลงมานะคะ ถ้าไม่คุณก็คนรัก คล้ายๆว่าความสัมพันธ์หรือว่าสถานะความสัมพันธ์นั้นลดระดับลงอ่ะ บางคนอาจจะเหลือเป็นเพียงแค่เพื่อนกัน หรือเป็นมิตรที่ดีต่อกันก็ได้ คล้ายๆว่าที่ผ่านมา มันมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวงเลยนะ เกี่ยวกับปัญหาสามเศร้า มีเดวิล มีอะไรที่ปิดบังกันอยู่ แล้วก็มีความรักที่หวานอมขมกลืนน่ะ ต่างคนต่างฝ่ายคล้ายๆว่าคุณแล้วก็คนรักก็พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะพยายามที่จะแสดงความรักพยายามที่จะเอาอกเอาใจหรือพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองใหม่เพื่อคนที่คุณรัก แต่ คนรักของคุณนิ่งเงียบ แล้วก็บางคนอาจจะห่างหายไปเลยคล้ายๆว่า เขาก็เข็ดเกี่ยวกับความรักเช่นเดียวกันน่ะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ทำให้คนรักของคุณน่ะผิดหวังเสียใจในตัวคุณ แล้วก็ไม่สามารถที่จะยอมรับในตัวคุณได้ ถ้าจะยอมรับก็เป็นเพียงแค่ความรักแบบเล็กๆน้อยๆหรือเป็นมิตรที่ดีต่อกันมากกว่า ทั้งๆที่ในตำแหน่งตัวตนของคุณนะคุณมีเป้าหมายมีแผนการอย่างดีเลยร่วมชีวิตกับคนรักของคุณน่ะ แต่เป้าหมายของคุณเปลี่ยนไปอ่ะ มันไม่ได้เป็นไปตามเป้า ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณวางไว้ความคิดความรู้สึกของคุณอยากจะมีคู่มีอนาคตที่ดีอยากจะมีความรักที่ดีแต่ ไม่ใช่ สำหรับหลายๆคนคล้ายๆว่าต้องหยุดอยู่กับตัวเองแล้วก็ทบทวนอีกครั้งสิ ว่าที่ผ่านมานั้นความรักของคุณนั้นเป็นเช่นไร แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับบางคนนะที่มีความรักที่ไม่เข้าใจกันนะ ก็ขอให้กลับมาสานสัมพันธ์หรือว่าเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะแต่ในช่วงนี้ แน่นอนต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆเพราะว่ามี5ถ้วยคุณมีความเสียใจอ่ะ แล้วก็มี8ดาบเครียดคิดมาก แล้วก็ปัญหาสามเศร้าเข้ามาอย่างชัดเจนเดวิล มีอะไรที่ปิดบังอยู่ถ้าไม่คุณก็คนรัก ก็เลยทำให้มีการห่างหายหรือว่านิ่งเงียบไป เหลือแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจหรือไม่ก็ความเสียใจเอาไว้แทนที่ ความรักความสัมพันธ์ก็เลยคล้ายๆว่าลดหลั่นลงมาเหลือเป็นเพียงแค่เพื่อนคนรู้จักหรือเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกเท่านั้น แต่อันนี้เราก็มาดูกันสิ ว่าความรักของคุณระหว่าง คนกับหลายๆธาตุนั้นเป็นเช่นไรนะคะส่วนสำหรับคนโสดนะ มองจากภาพไพ่คุณก็อยากมีคนรักที่ดีนะแต่ก็ต้องดูให้ดีๆอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วก็ ลองดูให้ดีเพราะว่าคล้ายๆว่าคุณอยู่เป็นโสดแล้วก็น่าจะมีความสุขมากกว่า อันนี้เรามาดูซิชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม กับความรักระหว่างคนธาตุลมด้วยกันเมถุนตุลกุมด้วยกันนะว่าจะเป็นเช่นไร ลมต่อลมมาเจอกันความรักนั้นจะเป็นเช่นไรเราก็มาดูกันซิมองจากภาพไพ่ทั้งคุณและเขาบอกได้เลย รักอิสระภาพไม่ต้องการให้ใครมาควบคุม control และก็ไม่ต้องการให้ใครมาบังคับ ถ้าคุณหรือว่าคนรักนั้นคิดที่จะทำอะไรทำเองโดยที่ไม่ต้องบอกไม่ต้องกล่าว เพราะว่าคุณก็ได้9เหรียญเขาก็ได้9เหรียญ ก็เลยกลายเป็นปัญหาเห็นไหม5หัดแยก5ไม้เท้าความขัดแย้ง คล้ายๆว่าเขาก็ไม่ยอมคุณก็ไม่ยอมแล้วเขาก็เอาแต่ใจเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเลยขัดแย้งอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะ เหมือนกับว่ามีปัญหาที่ต้องถกเถียง เนี่ยเป็นปัญหาที่ ค่อนข้างยากที่จะเข้าใจนะคะต่างคนต่างไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าต่างคนต่างก็เอาใจตัวเองเป็นใหญ่อ่ะเขาก็ถูกเราก็ถูก ต่างคนต่างไม่คิดว่าตัวเองผิดน่ะไม่ยอมรับผิดทั้งคู่ ก็เลยกลายเป็นหาที่ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ เพราะว่า คนธาตุลมด้วยกันเขาก็คิดว่าเขาก็ทำถูกเขาก็ทำดีที่สุดแล้ว ส่วนคุณก็ธาตุลมด้วยกันคุณก็คิดว่าคุณก็ทำถูกแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็อีกอย่างคุณก็มีเหตุผลไม่ว่าคุณจะทำอะไร แต่บอกให้ได้เลยนะว่าปัญหาคุณมีแน่นอนก็อย่างไพ่พื้นฐานที่บอกเนี่ยมีคน3คนเข้ามามี3เหรียญก็เลยกลายเป็นปัญหา แล้วก็มีความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการกระทบกระทั่งทางวาจาเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็หมายความว่าเป็นเช่นไร มีความขัดแย้งแล้วเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ บางคนอาจจะเดินจากไปทั้งๆที่ใจยังรักและก็อาวรณ์อยู่ก็ได้ สำหรับลมต่อลมเจอกัน ก็คล้ายๆว่าเป็นลมพัดน่ะลมเพลมพัดน่ะเอาแน่นอนไม่ได้ ยังไงก็พยายามที่จะปรับความเข้าใจกันให้ได้นะคะ เพราะว่ามองจากสามเหรียญอาจจะมีคนสามคนเข้ามาแทรกแซงหรือไม่ก็เป็นปัญหาคนรอบข้างพ่อแม่ญาติพี่น้อง อาจจะเข้ามาบงการชีวิตของคุณทั้งสองฝ่ายก็ได้ แต่ ในทางที่ดีสำหรับบางคนถ้าต้องการปรับความเข้าใจกันก็ให้ญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างช่วยเหลือ แล้วก็พยายามสานสัมพันธ์ให้เข้าใจกันก็ได้ ก็คือ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็คงที่อยู่ที่คุณแล้วก็คนรักอ่ะที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น หรือพยายามที่จะพูดจะคุยเจรจาให้มีเหตุผลมากกว่านี้นะคะเพราะว่าดูลักษณะภาพไพ่อ่ะมีปัญหาแล้วก็ต่างคนต่าง อิสระเสรีภาพไม่ชอบให้ใครมาควบคุม control หรือว่าบังคับ ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร อันนี้เรามาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์หลักความรักนั้นจะเป็นเช่นไรระหว่างคนธาตุลมต่อลมด้วยกันนะคะ นะมีแต่ความนิ่งเงียบเย็นชามึนตึงใส่กันน่ะ ได้ไพ่ฤาษี คล้ายๆไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่ เนี่ยได้อัศวินถือดาบ2ใบแล้วอ่ะ คือใช้อารมณ์เหนือเหตุผลทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายๆ ห้าไม้เท้าความขัดแย้งเห็นได้ชัด นั่นก็หมายความว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนธาตุลมต่อลมด้วยกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ก็ยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ไม่ค่อยคงเส้นคงวา มีแต่ปัญหามีความขัดแย้ง ทั้งความคิดทัศนคติและก็ความรู้สึก และอีกอย่างต่างคนต่างฝ่ายมีแต่ความนิ่งเงียบเย็นชามึนตึงใส่กันเฉยชา แล้วก็ไม่เอาใจใส่ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น ยังไงแม่หมอก็ เอาใจช่วยให้ชาวธาตุลมต่อลม มารักและก็สานสัมพันธ์กันเหมือนเดิมนะคะ ทั้งคนมีคู่แล้วก็คนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ยังไงก็ขอให้เข้าใจกันเร็วๆนะคะ แม่หมอก็เอาใจช่วยให้สู้ๆกันต่อไป อันนี้เราก็มาดูซิระหว่างความรักของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมกับความรักของคนธาตุดิน ดินก็ ชาว มังกรพฤษภแล้วกันนะคะ ลมกับดินสิจะมีความเป็นไปได้ไหมเกี่ยวกับความรักเป็นเช่นไร ดูจากภาพไพ่ ความรักของคุณคล้ายๆว่าคุณพยายามนะพยายามที่จะพูดที่จะปรึกษา หรือพยายามที่เอาใจเขามาใส่ใจเรา พยายามที่จะร่วมมือร่วมใจแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็นอย่างดีนะคะชาวธาตุลม ส่วนคนธาตุดินที่คุณคบหาดูใจหรือว่าคู่ของคุณนั้น เหมือนกับว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันได้ชาริออตแล้วก็อย่างที่บอกปัญหาคนสามคนชอบมาแทรกแซง ชอบมา กั้นกลางทำให้คุณแล้วก็ความรักของชาวธาตุลม ให้ธาตุดินกับธาตุลมมีปัญหากันอยู่เรื่อยเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะนี่ไง มีความโดดเดี่ยว แล้วก็มีความผิดหวังเสียใจ คล้ายๆว่า ปัจจัยภายนอก บางครั้งคุณก็ชาวธาตุลม หูเบาแล้วก็เชื่อใจคนง่าย แล้วก็ไม่ค่อยฟังเหตุผลของคนรักเท่าไหร่ สร้างความเสียใจ สร้างความน้อยอกน้อยใจให้กับชาวธาตุดิน คนรักของคุณนะคะ แล้วสำหรับบางคนอยู่ไกลกันน่ะ มองเห็นภาพไพ่ชาริออต ยิ่งแล้วหนักเลยอ่ะ ยิ่งถ้าไม่มีเหตุผลนะคือต่างคนต่างไปเลยอ่ะ แต่มองภาพไพ่นะ คล้ายๆว่าคุณก็พยายามที่จะพูด พยายามที่จะติดต่อสื่อสารคนรักของคุณ เพื่อปรับความเข้าใจ แล้วก็มีอะไรก็พยายามที่จะหาข้อแก้ไขร่วมกันก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีแต่ก็บอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าภาพไพ่ใบนี้เรือถึงฝั่งแล้ว คล้ายๆว่าคุณแล้วก็คนรักเริ่มเอาใจใส่กันแล้วก็หันหน้าร่วมกันร่วมมือร่วมใจแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และ ที่มีความเป็นไปได้ได้6ถ้วย ชาริออตนั่นก็หมายความว่าความรักกลับมาเป็นเหมือนเดิม สร้างความสดใส สร้างความสดชื่นเกิดขึ้น ความน้อยเนื้อต่ำใจหรือปัญหาจากคนรอบข้างหรือปัจจัยภายนอก ค่อยๆเบาบาง ลงค่อยๆทุเลาเบาบางลงนะ ลักษณะภาพไพ่นะแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูซิ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์เราจะเป็นเช่นไร จะเบาบางจริงๆหรือไม่หรือว่าปัญหาจะเป็นเช่นไรที่ต้องแก้ไขไหม เพราะว่า บางทีความรักเป็นเรื่องของคนสองคน แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนอื่นชอบเข้ามายุ่ง ก็ทำให้ความรักของคุณนั้นค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร ลองดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนธาตุลมและก็ธาตุดินเป็นเช่นไร ได้พระราชาถือเหรียญ ได้เดอะเดท สองดาบมีความเป็นไปได้นะคะอย่างที่บอก ปัญหาต่างๆสามารถจบลงได้ ต้องให้ร่วมมือร่วมใจกันระหว่างคุณแล้วก็คนรักมีโอกาสสื่อสารกัน สำหรับบางคนอาจจะอยู่ไกลกันหรือว่าห่างไกลกันหรือว่าหันหลังให้กันแล้วมีโอกาสติดต่อสื่อสารกันกลับมาใหม่ มีการแก้ไขกันเกิดขึ้น ปัญหาต่างๆสามารถจบลงได้สิ้นสุดลง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมีการจบการสิ้นสุด แล้วก็มีโอกาสที่เริ่มต้นใหม่ด้วยเป็นอย่างดีแล้วก็ค่อนข้างสวยงามแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้น ความรักกลับมาหนักแน่นเหมือนเดิมมีความสดใส แล้วก็ มีอะไรที่มีความห่วงใยมั่นคง มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแน่นแฟ้นมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่มีแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ขอให้พูดคุยสื่อสารกัน แล้วก็ใช้เหตุผลให้มากๆนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิความรักของชาวธาตุลมกับชาวธาตุน้ำเป็นเช่นไร ธาตุน้ำก็มีชาวราศี มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ มองจากภาพไพ่ความรักธาตุลมคล้ายๆว่าคุณกำลังประคับประคองความรักของคุณอยู่นะ พยายาม แล้วก็อยากจะให้ความรักเนี้ย มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ลักษณะภาพไพ่ เมื่อมีปัญหาอะไรคุณพยายามที่จะโน้มน้าวประนีประนอมได้เป็นอย่างดี ส่วนคนธาตุน้ำนะความรักของคนรักคุณธาตุลมกับธาตุน้ำ เขาค่อนข้างมีปัญหาเยอะ ไม่ค่อยรับฟังคุณเท่าไหร่อะ อะไรเล็กอะไรน้อยก็มักจะเอาแต่ใจแล้วก็ คล้ายๆว่ามีความยุ่งยากมีปัญหาวุ่นวายเข้ามา แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าเกิดรักซ้อนมีอะไรที่ปิดบังอำพราง เป็นความรักที่ค่อนข้างฉาบฉวยพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเขาก็พยายามแก้ด้วยตัวเองนะชาวธาตุน้ำคนรักของคุณเขาก็แก้นะ ในเมื่อเขาเรียนผูกเขาก็ต้องรู้จักวิธีเรียนแก้ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีได้หนึ่งดาบ แต่ก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรสำหรับความรักของคุณชาวธาตุลมกับธาตุน้ำค่อนข้างเหนื่อย แต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้หกไม้เท้านะคะ ก็มีโอกาสมีความเป็นไปได้คุณใช้ สติปัญญาแล้วก็ การประนีประนอมการประคับประคองความรักครั้งนี้ให้ตลอดรอดฝั่งสำหรับความรักชาวธาตุลมกับธาตุน้ำก็มีความเป็นไปได้ที่สวยงามที่จะกลับมาที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นไปด้วยกันนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาขัดแย้งกัน มีการถกเถียง มีอะไรที่ไม่ balance กัน หรือมีอะไรที่ปิดบังกันอยู่ไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนเท่าไหร่มีรักซ้อนเข้ามาให้ปวดหัว แต่อันนี้เราก็มาดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น จะประคับประคองไปได้ด้วยดีหรือไม่อย่างไรหรือว่าจะต้องมีอะไรแก้ไขไหม เด็กถือเหรียญนะคะ ได้2เหรียญอย่างที่บอกต้องพยายามสุดๆเลยอะประคับประคองความรักของคุณด้วยสติระหว่างคนธาตุลมกับธาตุน้ำนะ หนึ่งไม้เท้ามีโอกาสที่จะกลับมาสานสัมพันธ์แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่แล้วก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโต มีอะไรดีๆเข้ามาเกี่ยวกับความรักของคุณ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาหลายๆอย่างหลายๆด้าน พร้อมๆกันแต่คุณและคนรักสามารถประคับประคองความรักให้ตลอดรอดฝั่งแล้วก็สามารถเริ่มต้นใหม่ด้วยดีแล้วก็มีอะไรที่ยั่งยืนมั่นคงต่อกันนะคะ ถือว่าความรักของ คนธาตุลมและธาตุน้ำ ใช้ได้พอสมควรนะคะ ในช่วงนี้นะยังไงก็ขอให้มีสติ พยายามที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากๆนะคะ ถ้าอะไรที่เป็นข้อขัดแย้ง ก็ขอให้ต่างคนต่างฝ่ายพยายามหาวิธีแก้ไขข้อขัดแย้งนั้นให้ได้ด้วยดีนะคะให้ความรักความเข้าใจ เอาใจใส่แล้วก็พยายามที่จะถามไถ่ห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับความรักคนธาตุลมกับธาตุไฟล่ะจะเป็นเช่นไรเมื่อลมกับไฟมาเจอกันธาตุไฟก็มีเมษสิงห์และธนูเป็นเช่นไร มองจากภาพไพ่คล้ายๆว่ามีปัญหารอยร้าวนะคะ ความรักระหว่างคนธาตุลมและก็ธาตุไฟมีรอยร้าวเพราะว่ามี Tower แต่รอยร้าวในครั้งนี้เป็นเพียงแค่ความบาดหมางเท่านั้นยังไม่ถึงกับแตกหักนะคะเพราะว่าลักษณะภาพไพ่ยังไม่มีการแตกหักแต่เพียงแค่ว่าเป็นความบาดหมางระหองระแหงและก็มีความหวาดระแวงซึ่งกันและกันเท่านั้นเอง หรือไม่บางคนก็เหมือนกับว่าต้องการหยุดแล้วก็สิ้นสุด เพื่อทบทวนบางสิ่งบางอย่างก่อน คล้ายๆว่า ไม่ชาวธาตุไฟก็ตัวคุณชาวธาตุลมมีคนเข้ามามากมายแล้วก็คล้ายๆมีเสน่ห์เนื้อหอม ได้พบปะผู้คนก็เลยกลายเป็นรักทางเลือก รักยังไม่มีความผูกพัน และคล้ายๆว่าต้องการอิสระเสรีภาพ มีปัญหามากมายเข้ามาถาโถมในหลายๆด้าน แล้วก็โดยเฉพาะความรับความผิดชอบ โยนปัญหาให้กับอีกฝ่ายแต่เพียงผู้เดียวโดยอีกฝ่ายหนึ่งนั้น ไม่ได้สนใจใยดี ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ทำให้ระหองระแหงกัน ก็มีความเป็นไปได้แล้วก็ถ้าไม่คุณ ก็คนรัก มีคนเข้ามามากมายทำให้เป็นปัญหาสร้างปัญหาให้ความวุ่นวายกับชีวิตคุณแล้วก็ชีวิตคนรักนะคะ เหมือนกับว่ามีตัวเลือกเข้ามาหรือ มีบุคคลที่สาม เข้ามาแทรกแซง ก็เลยทำให้ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีจิตใจที่ค่อนข้างไขว้เขว ก็เลยกลายเป็นปัญหา แล้วก็บางคนนะเหมือนกับว่าคนรักเดินจาก หรือหันหลังให้ อาจจะเดินจากไปแบบเงียบๆโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวก็ได้ แต่ในที่สุด ก็มีความหวังนะว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเพราะว่าได้เดอะสตาร์คุณและเขาก็ยังมีโอกาสและก็มีความหวังที่ดีที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กันเหมือนเดิมเพราะว่าคุณได้จัสติสคุณมีความรักที่ มั่นคงยุติธรรมแล้วก็มีความเป็นธรรมพอสมควรนะถึงแม้ว่าคนรักหรือว่าตัวคุณ จะทำผิดพลาดประการใดก็แล้วแต่คุณก็รู้จักการให้อภัยอยู่เสมอคุณรู้จักการเรียนรู้และก็ให้อภัยอโหสิกรรมให้กับตัวเองแล้วก็อโหสิกรรมให้กับคนที่คุณรัก แล้วก็ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าทั้งคุณแล้วก็คนรักถึงแม้ว่าจะมีปัญหาขัดแย้งไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาสานสัมพันธ์แล้วก็มีความหวังมีโอกาสแล้วก็มีการให้อภัยที่ดีต่อกันนะคะ ก็ถือว่าความรักของคุณค่อยเป็นค่อยไป ช้าๆแต่ได้พร้าเล่มงามนะคะ แต่อันนี้เราก็มาดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เราเป็นเช่นไร ระหว่างความรักของคนธาตุลมกับธาตุไฟนะลมกับไฟคล้ายๆว่า ไปด้วยกันต่างคนต่างใช้อารมณ์มากกว่าอีกคนอารมณ์ร้อนแต่มีเหตุผล สำหรับ คนธาตุไฟส่วนธาตุลมนั้นอารมณ์ร้อนก็จริงแต่ไม่ค่อยมีเหตุผลแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะมาลองดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างธาตุลมกับธาตุไฟอ่ะจะเป็นเช่นไร ได้6เหรียญขอให้มีความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ความรักของคุณนั้นจะทุเลาเบาบางลงปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายนะคะไฮพินเทศมีความละเอียดลึกซึ้ง นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ แล้วก็ก้าวไม้เท้า ก็อย่างที่บอกปัญหาความรับผิดชอบต่างๆที่ทำให้คุณทั้งคู่ทั้งคนรักกับเครียดทุกข์ในปัจจุบันเนี้ยอึดอัด คล้ายๆว่าพูดก็ไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้กลายเป็นความอึดอัดเป็นความกดดันหรือความทุกข์แล้วก็ค่อนข้างมีความคิดที่ลึกซึ้ง แล้วก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกไม่ยอมกล่าว นี่คือเป็นปัญหา ยังไงถ้ามีอะไรก็พูดคุยกันบอกกล่าวกันเปิดใจ แล้วก็เหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ใจคือสิ่งสำคัญที่สุด ขอให้แสดงความบริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่ายนะคะว่ายังรักกันดีอยู่เหมือนเดิมและพร้อมที่จะร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามไปด้วยกันนะคะและที่สำคัญก็คือมีความรักความห่วงใยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีนะคะก็ขอให้เหมือนกับว่าช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีน้ำจิตน้ำใจแล้วก็มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพความรักที่ ดีพอสมควรนะคะปัญหาต่างๆคลี่คลายได้ด้วยตัวคุณแล้วก็คนรักนะคะ สุดท้ายนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นภาพไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือการกระทำและการตัดสินใจของคุณแล้วก็คนที่คุณรักนะคะก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะขอให้ชาวธาตุลมแล้วก็ความรักกับทุกคนในธาตุทุกธาตุเลยนะคะก็ขอให้มีความสุขความสมหวังมีแต่สิ่งดีเข้ามานะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรักชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ